สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ มะม่วง3ฤดูบ้านเรานั่นเองนี่ตอนนี้ก็ ออกดอกเต็มต้นเลยนี่ก็ติดผลเล็กๆผลอ่อนแล้ว ประมาณ 3-4 ลูกแล้วนี่ปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่ เก็บผลผลิตได้เก็บผลผลิตเด้อนี่ปีแรกเก็บไปแล้วกินไม่หวานไม่ไหวกินบ่ทันเลยขนาด2ต้นนึง นี่ ส่วนตรงนู้นนั่น ตรงที่มือชี้เนี่ยก็จะเป็นต้นสตอสูงขึ้นถึงนู่นละนี่เป็นต้นสตอนาสตอข้าวสตอนานั่นเองเอามาปลูกตั้งแต่ต้นเท่า <coughs> ต้นประมาณ20กว่าเซนตอนนี้ก็สูงท่วมหัวแล้ว เป็นเวลา เกือบ2 ปี2 ปีที่ปลูกนี่เรามาลุ้นกันว่า ต้นสตอของเราจะติดผลไหม จะออกลูกไหมนี่ อยู่กับต้นทองกวาวนะ อันนี้คือต้นสตอที่เราปลูกไว้นั่นเองนี่เรามาลุ้นกันว่า จะติดผลหรือเปล่า นี่เห็นไหมนี่ แล้วก็ปลูกไว้ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นไม้ให้ร่มเงา ฝั่งนี้ก็ เหมือนกัน ต้น <coughs> อันนี้จะเป็นมะม่วงโชคอนันต์นี่เห็นไหม นี่ หลังบ้านเราก็ มีหลายต้นอยู่ ตอนนี้กำลังติดลูก นี่ ส่วนนี้ก็เป็นดอกแคนาหรือดอกแคป่านั่นเองนี่ ที่ชอบเพราะดอกมันสวยก็เลยหาให้ <coughs> พี่ลงมาปลูกให้นั่นแหละนี่ต้นก็จะประมาณนี้สูงต้นใหญ่ ต้นนี้จะเป็นไม้ที่ต้นสูงกว่าเพื่อนในร้านนี่ สูงกว่าแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีอายุเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนลำต้นเพื่อนใหญ่ เป็นไม้ยืนต้น ทนแล้งกลางท้องนา แนะนำใครสนใจปลูกก็แนะนำให้ปลูกเนี่ยเพราะว่าแคนา สามารถ เป็นร่ม แล้วก็ ดูแลง่ายนั่นเองเด้อนี่ นางจะไม่ต้องการน้ำเยอะอยู่ในที่แล้งก็ได้เนี่ย หน้าแล้งก็จะมีดอกให้เห็นประมาณนี้ดอกก็จะสีขาว สามารถเอาไปรับประทานได้นี่ดอกมันนี่ ดอกแคนาหรือแคป่านั่นเอง รสชาติของดอกก็จะขม ขมแบบอำลำขมอำลำอำลำอำลำนั่นนะแล้วก็โอเคถูกปากสายที่ ชอบกินแบบ หวานเป็นลมขมเป็นยาก็โอเค ข่อยแล้วผู้นึงข่อยมักเอาไปลวกโอ้ย จำกับปนกับแจ่วกับโอเคสุดยอดคือกัน นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผักคันจอง ผักคันจองบ้านเรา หรือตาลปัตรฤาษีนั่นเองนี่ ก็เอามาจับลงกระถางซะ กระถางแล้วก็เป็นไม้ตกแต่งได้ สามารถอันนี้ก็กินได้เหมือนกัน นี่กินกับส้มตำกินกับเป็นผักเคียง กินกับน้ำพริกก็ได้ ลวก เอาไปยำก็ได้แล้วแต่ เราจะพลิกผันแล้วก็สลับเมนูเอาตามความเหมาะสมนั่นเองเด้อ นี่เห็นไหม ผักคันจองหรือตาลปัตรฤาษี นี่ อันนี้คือเป็นยอดของผักเม็กนั่นเอง ผักเม็กหรือผักเสม็ดนั่นเอง สามารถเก็บ เอาไปรับประทานได้ เป็น ไม้ตกแต่ง แล้วก็เป็นไม้กินได้นั่นเองเด้อนี่เห็นไหมนี่ ก็จะประมาณนี้ยอดนี่ได้น้ำมาก็ยอดก็จะประมาณนี้ สามารถเก็บไปเป็นผักเคียง กินกับนั่นกับนี่ก็ได้ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นหมากของเพื่อนหรือผลของต้นเสม็ดนั่นเอง นี่ผลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นช่อออกมา เป็นผลแล้วก็ กลิ่นก็จะเหมือนกับ ชมพู่ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปก็จะความหอมของผลก็จะเหมือนกับชมพู่เชื่อว่าเด็กๆหลายคนคงอาจจะไม่รู้จักหรอก นี่ต้องคน วัยรุ่นเท่านั้นถึงจะรู้จักเห็นไหม หมากผักเม็กก็ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้เห็นหรอก เพราะว่านานๆจะได้เห็นที เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่าอันนี้คืออย่างกินได้หรือเปล่า ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นผักติ้ว ผักติ้วบ้านค่อยนั่นเอง ที่ปลูกไว้3ต้น เหลือรอดมา2ต้น นั่นเองก็ สูงเท่าหน้าอกแล้ว นี่อีกหน่อยก็จะสูงท่วมหัวนี่ ยอดก็จะประมาณนี้ อันนี้เก็บกินไปหลายรอบแล้วก็ยัง ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดผักติ้ว ไปแกงใส่ปลาต้มใส่ปลา แกงใส่เห็ดก็ได้ใส่ผักหวานไข่มดแดงเข้ากันเนี่ยเก็บไว้เป็นผัก เคียงผักแก้มรสชาติเปรี้ยวนี่ เห็นไหมเนี่ยออกเปรี้ยวๆนิดๆนั่นแหละก็ ถูกใจสายเปรี้ยวนั่นเองเด้อนี่ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น เอา แมว มาหยัง มาเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ หิวติ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้น ดีปีนั่นเองที่เรามาปลูกไว้2ต้น ตอนนี้ก็ กำลังเลื้อยขึ้นข้างบนนี่เห็นไหม เราจะให้เป็นพุ่มอยู่ตรงนี้เอาไว้เก็บ รับประทานเอาไว้ ประกอบอาหารนั่นเอง ต้นดีปีเด้อนี่โอเค แมวหิวข้าวแล้วขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อไปแล้วบ๊ายบาย